โยโยโยบ่ายสามโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับก่อนอื่นฝากพักยกเจ็ดสิบเจ็ดในช่องคอมเมนต์นี้ด้วยนะครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นจริงๆนะครับเดี๋ยวกลางสัปดาห์สุดสัปดาห์เป็นฟีฟ่าเดย์นะครับฟุตบอลทีมชาติก็จะเตะกันนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่จะเลือกเกมเวลาตีหนึ่งตรงนะครับฟุตบอลลีกอ่าฟุตบอลถ้วยของอียิปต์อียิปต์ครับรอบรองชนะเลิศนะครับย้ำว่าเล่นนัดเดียวรู้ผลเลยครับซามาเล็กจะเปิดบ้านเจอกับพีระมิดนะครับซามาเล็กเนี่ยเพิ่งจะลงเล่นเกมล่าสุดในอาหรับคัพเสมอกับอัลนาเซอร์ทีมของโรนัลโดมาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับแกนหลักชุดนี้ก็มีโอมากาเบอร์ครับมีซีโซชิกาบาล่านะครับกองหน้าเนี่ยเป็นเซเฟดินจาซีรีนะครับกองหน้าตัวเก่งชาวตูนิเซียครับเจอกับพีระมิดเกมล่าสุดคือลงเล่นในลีกนะครับเปิดบ้านถล่มอัลอาลีมา สามศูนย์ ครับมีอิบราฮิมอัดเดลมูฮัมหมัดซาแบร์นะครับมุตฟาฟาติแล้วก็มีตัวเก่งอย่างฟรากีลาเคนะครับกองหน้าชาวแอฟริกาใต้ครับเจอกันสองนัดในลีกฤดูกาลที่เพิ่งจะจบลงไปครับปรากฏว่าซามาเล็กเปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับในบ้านพีระมิดจบ ศูนย์ศูนย์ ครับคู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงมากนะครับแต่ว่าจุดหนึ่งเนี่ยซามาเล็กได้เปรียบเหมือนกันเพราะว่าเล่นในไคโรอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับถือว่าเป็นรังเหย้าของซามาเล็กแล้วถ้าจะดูอันดับในลีกที่เพิ่งจบไปเนี่ยคือซามาเล็กอันดับสามส่วนพีระมิดเป็นรองแชมป์นะครับดังนั้นใกล้เคียงมากครับผมดูแล้วเนี่ยก็ยังชอบที่ซามาเล็กในบ้านนะครับยังไงก็ตามต่อหน้าแฟนบอลนะครับแถมสถิติที่ผ่านมาก็มักจะทำได้ดีด้วยครับดังนั้นเกมแบบนี้วัดใจซามาเล็กในบ้านปิดประตูแพ้ในเก้าสิบนาทีครับไม่เสมอก็ชนะเลยนะครับให้เชียร์ซามาเล็กเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย